สวัสดีครับ พบกับช่องกบอ้วน ชาแนลนะครับกบอ้วนมาเห็นมิ้มฮังหนึ่งนะครับเนี่ยครับอยู่ต่ำเลยนะครับ อยู่กับดินเลยนะครับนะครับ นะครับฮังใหญ่ๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับนะครับ นะครับแต่ว่าอยากให้อยู่นะครับแต่กบอ้วนขอจุดควันลำบากกันเด้อครับเดี๋ยวติดตามแต่เบิ่งนะครับ นะครับ ฮังนี้สวยเลยนะครับ แต่ว่าต้องจุดควันนะครับ มือหนึ่งถือกล้องนะครับ ติดบ่ใครคักนะครับโอ้อยากหายอยู่นะครับ ลมนะครับ ผมบอกเลยว่าห้างนี้หายนะครับ ต้องใส่ควันนะครับ ครับมือหนึ่งก็ถือโทรศัพท์นะครับปฏิเพราะ นี่นะครับอยู่ต่ำเลยนะครับ ผมวันขออนุญาตใส่ควันนะครับมือนี้ครับเพราะว่าบ่ใส่บ่ได้ครับให้นะครับ บอกเลยว่าให้นะครับ นะครับ ครับสวยๆนะครับใส่ควันนะครับมั่งนี่ครับ นะครับ ให้นะครับ โอ้บอกว่าให้นะครับ มีมือจับครับ โอ้จับเดเนาะครับอันนี้ครับ นี่นะครับ ขอจับมือหนึ่งนะครับ นะครับโอ้หลุดมือครับ โอ้สวยๆเลยครับ เห็นนะครับ รังนี้ถือว่าสำเร็จนะครับ นะครับ สวยๆงามๆนะครับเนี่ยครับ เดือนหานะครับมีเดือนหานะครับ หัวน้ำ นะครับ หลุดมือครับครับมีมือหนึ่งครับจับโทรศัพท์นะครับ สวยๆเลยครับ เห็นแล้วครับ ถือว่าสำเร็จนะครับเดี๋ยวเอาไปไว้กันนะครับมันครับเดี๋ยวว่าผมขออนุญาตวางไว้กันนะครับ นะครับ หัวน้ำ หวานๆนะครับทำนี้นะครับสวัสดีครับ